ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่บ้านตาทองสุขแต่เช้านะครับผมเพื่อมาตามนัดนะครับผมเพราะว่าวันนี้วันที่ สิบสอง เนาะ เอาใครที่เข้ามาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผมวันนี้เรามาถึงหน้าบ้านพ่อแต่เช้าเลยนะครับ กลัวไม่ทันนะครับผมกลัวไม่ทันข่าวข่าวมาฝาก เอฟ ซี นะฮะเอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพ่อทองสุขนะครับว่าแนวทางของพ่อจะเป็นแบบไหนนะครับผม มารับชมรับฟังกันครับ
ดอก
ครับ
แม่นค่ะ
เรียกซื้อเนาะ
อืม
โอ้ยจะไปว่าเรียกซื้อหายากอยู่เด้เนาะ
ครับผม
แค่มันก็ร่างอะไรเออ นั่นล่ะมา
โอ้
นี่ก็ซื้อแฟนมันกันล่ะคันบ่ซื้อแฟนมันก็ลืม
ครับผม
ค่ะ
ผู้เฒ่าลืมเป็นแต่เด้จังซี่
<laughs>
แล้วเที่ยก็พากมามาหัวหาอ้อมที่ผู้ตัว
ค่ะ
ครับ
ปล่อยบ่ได้ว่าอยู่เฮียนเจ้าของพากมา
เอฟ ซี เตรียมปากกาเด้อค่ะ เอฟ ซี ทั้งบ้าน
โลด
ซื้อบ่ทันเด้เด็กเพิ่นนี่ดังแฮง
จากฮอดประเทศนอก
โอ้โธ่
บ่บาดบ่ไหวรับโทรศัพท์หมดคืนหมดมื้อจนเมื่อย แล้วสิพากันอยากกระดกกระเดียจัง
เอ้า <chuckles> อยากปลดหนี้เนาะว่ะ
อืม
บ่ย้านนี่กดบ่ดีโลดเด้อ
<chuckles> ค่ะสาธุ
ปลดมื้อนี้เลยบ่พ่อเนาะ
ปลดมื้อนี้โลดเนาะพ่อเนาะ
ได้ ได้เลย
ตัวไหนพ่อ
อันนี้เขียนไว้ เขียนแล้วเลยขอให้คนมื้อนี้ล่ะ เออ จุดหัวใจแล้วถอดหัวใจคนก็คักหมด
โอ
อ้ืม
อ่านอ่านอ่านเลขมันมาในตัวนี้เลขเลย
โอ้ค่ะจับจับนะโอโอปอจับ
นั่นแหละมันจะปล่อยมามื้อนี้น่ะ
อืม
จดจดเอาจดเอา
อืม
เลขหลัก กับเลขมันมาด้วยกัน ตัวเลขจุดจนมาซื้อใช้กันเอาเจ้าซื้อขามากันซื้อขามากันไม่ได้ซื้อตัวเดียว
เลขบ่มานี่คือสองสี่ห้าแล้วก็แปดกับเก้านี่บ่ค่ะเลขที่บ่มา
เออนั่นเราบ่มานำกันเลย ก็เรียกหลักเนี่ยตัวสำคัญ หลัก มันต้องบอกกันง่าย ตัวได้จุดจนมาเลยตัวได้บ่จุดบ่ต้องหัวมันมันนอนตายหั่นล่ะ
บ่
โอ้ยสบายไปแล้วเด้อ
สะ
สามเจ็ดกับหกหนึ่งนี่บ่ค่ะ
เออ ให้มาได้ว่าสิอธิบายเพิ่นก่อนจะเฝ้าจะจะเฝ้าเอาสิก่อน
ครับเดี๋ยวพ่อ
จะ
ค่ะ
อธิบาย
ห้าคนอีกสลัด
อพ่อออธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ ค่ะ
สามเจ็ดหกหนึ่งศูนย์
ครับ
เพิ่นจะปล่อยมาอื่นมื้อเนี่ย แต่เพิ่นจะปล่อยเฮาปล่อยก่อน
<laughs>
ก็ซื้อยอดเด้อ บอกเลยว่าเจ็ดสิบงวดบ่เคยพลาด
ครับ
อธิบายเพิ่นก็เด้อเจ็ดสิบงวดไม่พลาด เฮาปล่อยก็รัฐบาลโอ้ยเพิ่นได้สั่งเด้
เฮาปล่อยก็รัฐบาล
อันนี้บ่ได้พ่อบ่ได้หลอกลวงคนเลยกาปานนั้น
ครับผม
ให้ชื่อเรียกรัฐบาล
ครับ
เพิ่นลอตเตอรี่มาเฮาก็เอาของเพิ่นฟังจะบอกซะเด้อไปบอกเพิ่นให้เฮาก็ซื้อลอตเตอรี่เพิ่นคือคนเฮ็ดเหล้ามาก็ต้องซื้อเหล้ากิน
อืม
คนกินเหล้าอย่าไปหาจับเพิ่นเล่นเรียกรัฐบาลมาจับนี่ก็อย่ามาหาจับผู้ขาดเด้อ
<laughs>
ไปบอกเกียรติมาเนาะ
ครับ
เรื่องรัฐบาลมันส่ำไหนเป็นร้อยล้านเป็นเจ็ดล้านแปดล้านเพิ่นเฮ็ดให้คนนะเข้าใจไหมเดี๋ยวอธิบายฟัง
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเอาแล้วอธิบายก่อนก่อนชื่อเรียกเด้อ
ครับ ครับผม
อันนี้บ่ได้แนะนำให้คนเล่นการพนัน
ครับ
ไผก็อยากซื้อตัวนั้นล่ะเพราะว่าซื้อแล้วมันรวย
<laughs> เสือมันรวย
จ้า
เฮ็ดหนังซื้อเขาไปทำงานเดียวก็ซื้อเด้เรียกรัฐบาล
อ
อืมื
ม
เขาก็นี่ล่ะเพิ่นสิออกมาให้พวกเจ้าเบิ่งในมื้อนี้
บัดนี้อันหนูบ่เข้า หนูบ่เข้าใจตรงเลขศูนย์นี่แหม่ปู่เลขศูนย์
เอาบ่จุดคือบ่มาห้วย
เลขศูนย์นี่มันเป็นจั่งใด
เนี่ยครับผม
เอาหลักเพิ่นจะมามื้อนี้
ว่า
โอ้หลักมาศูนย์
จะไป เนี่ยเลขเนี่ยงวดสิมาแล้วรัฐบาลยกตัวนี้พวกเจ้า
โอ้สามเจ็ดหกหนึ่ง
สามเจ็ด หกหนึ่งตัวใด
โอ้
สาม
บ่มา
สามเจ็ดกับหกหนึ่ง
เจ็ด
ตัวใดที่บ่มาคือบ่จุดเอา
แล้วแล้วแล้วตัวเนี้ยตา เนี่ยครับ
เอาไว้ให้ละ
โอ้ <laughs> ไว้หันละ
เลขศูนย์น่ะบ่
<laughs>
มันสิมาบ่ตาเลขศูนย์
เพราะนักซอยแล้วเสียตัวที่มาทางผิดบ่เนี่ยครูมันไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกัน อันนี้คือ
ใส่บ่มานำกัน
นี่ สองสี่ห้าแปดเก้าไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกัน
อ้ายคือมักสองสี่มันคือสิบ่มาเนาะบาดนี้
ตัวซีเด้อขอรอ
อืม
จุดหน่อยก็บ่ได้แล้วว่าเด้อตีเตะคนก็เตะมือไปเลยเด้อ
สี่เตคน
อืม
ที่จะมาก็มีสามเจ็ดกับหก
สี่สิเตะ
ซี
หนึ่ง
คนว่าซั่น
ซีนี่ไปหาทั่วทิพย์เลย
อ๋อสองสี่บ่มาสองสามนี่คือบ่
อืม เห็นปะครับ
เห็น
เดี๋ยวแต่แล้วแต่นั่นแหละ
สามเจ็ดหกหนึ่ง
แล้วจะตานี่พอพอตาเฮ็ดให้สิเฮ็ดได้โลกเสียมาเฮ็ดให้ได้จังสิเลขสามที่ครูซื้อบ่ได้บ่ซื้อข้ามไปใส่ที่ซื้อบ่ได้บ่
ซื้อข้ามเอาโอ้ซื้อข้ามข้าม
สามเจ็ดหกหนึ่งไปซื้อใส่เอา
คือเป็นหลักให้
เป็นหลักให้
โอ้ว่าแม่นให้มาเป็นคู่อ๋อค่ะ แต่ว่าอั่นทางนี้สิบ่มานำกัน
อืม
คันเราจับคู่ทางนี้ข้ามไปทางนั้นได้
เงืดข่อยข้างนี่พวกเจ้า
ครับ
เสียมาเลยก็เงืดตานี่ล่ะตาหัวแตก
เงินปั้นหัวแตก
อืม
จังนี้เฮ็ดได้เรียกว่าบ้านกันกล้าเฮ็ดบ่เนี่ย
เออ
บอกคนทั่วประเทศก็เฮ็ด
ครับ
คือกล้าเฮ็ดบ่
อืม
คือกล้าทำว่าเลขบ่มานำกันล่ะ
อืมกันเรื่อง
เออ
สามารถครับบ่
ครับผม
ถึงแล้วนี่
ถึกแล้ว
ถึงแล้ว
ถึกแล้ว
สัญญาณหลุด อืมสัญญาณหลุดเด้อค่ะเมื่อกี้
ตัวได้จุดซื้อด้วยกันขามเจ้าเคยขามหัวบ่
ครับ
นั่นละย่างไปใส่กัน
อืม
ได้ยินไหมเงื่อนไปข้าวเดียวเจ้า
อืม อืม
พิจารณาวิจารณ์เอาใช้มันมีปัญญาทุกคนล่ะเพราะว่าซื้อขามด้วยกันซื้อขามด้วยกัน
ครับผม
โอ้ซื้อขามใส่กัน
บ่ซื้อบ่
แสดงว่าอั่น
เคยขามหัวบ่ เคยขามหัวเจ้าบ่
เคยครับพ่อ
เคยโอ้
ก็ไปหากันที่ละ
เข้าใจละค่ะ เอฟ ซี ให้ซื้อขามไปใส่กันเนาะค่ะ เลขหลักกับเลขที่บ่มานำกัน
เออ
อืม
โอ้ เริ่มเข้าใจแล้ว
จะได้จุดนั้นสิมาคนนี้แหละ
สามสองอาจจะมาได้
เลขสามที่ครูมันสรุปผล
เอฟ ซีว่าบ่ชัดเดี๋ยว
อืม
เออ
ซูม
อา
หน้าคนอิสระ
อ่ะจับนั่นแหละนั่นแหละ
ๆ ครับ
<laughs>
ผมละงงอยู่ <laughs> เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะหนูเข้าใจแล้ว
ซื้อขามด้วยกัน
ซื้อข้ามใส่กัน
โอ้
ครับผม
แสดงว่าเลขเฮามีสิทธิ์มามันขามได้
เออตัวเดียวมันอยู่มันต้องมันมันน้ำตายเหรอ
อืม
<laughs>
คือบ่หลอดเลย
เลขศูนย์นี่ก็ซื้อขามใส่กัน
ซื้อกลับไปมาถึงสับบัวลาง
อืม
อืม แล้วตาเน้นตัวไหนล่ะทีนี้
ตามักตัวใดเอา
แล้ววิ่งบ่มักวิ่งหกกับห้าชื่อรถพวกเจ้าก็หลายวิ่งหกกับห้าบ่ได้เงินขึ้นมาเด็ดขาดได้ขึ้นมาหกกับห้า
หกกับห้า
มักวิ่งบ่
นักวิ่งครับ
ค่ะ มักวิ่ง
เอาไปเชื่อ
<laughs>
แล้วเรียกตัวเดียวอ่ะ
วิ่ง หก กับห้าเนาะ
วิ่งหกกับห้าเด้อค่ะ
เออ
เอาจวดจาดเลยบาดนี้
วิ่งไม่เงินล้านบ่ซื้อหกกล้าขายกว่าล้านหนึ่งซื้อก็
<laughs>
ถือก็เจ้าใจก็ได้หกอ่ะ
ครับ
ค่ะ
วิ่งหาถือก็ได้ใจก็เลยแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
กล้าอยู่อ่ะกล้าขายบ่
อืม
ห่วยบ่อื่นแล้ว <laughs> ยี่ดีแล้ว
<laughs>
หยุดแล้วหยุดแล้ว
เห็นเปล่า
เรียกร้อยตัวสามารถบอกได้
เอาเลขปลดหนี้นะคะสำหรับพ่อทองสุขของเฮาเนาะค่ะ
เชื่ออยู่เอาละ
ครับผม
เอฟ ซี จดไว้เด้อค่ะ
ไปซื้อกัน YouTube ก็ได้หาไปซื้อบ่ได้มีขายบ่อยู่กล้าบ่กล้าขายบ่เรียกอีพอตาสิกล้าขายอยู่บ่แบบยังไงเขาว่าได้จะบ่
อืม
ปั่นทุกๆแท้หลายแล้วด้วยล่ะ
<laughs>
เนาะที่คนดีไม่ติดเลยที่เชื่อดีไหม
ครับผม
อืม
ที่เรื่องเฉลยคันบอกไปก็เนี่ยว่าเลยว่าตัวสามารถกันกองนี่มันซ้ำนี่ล่ะพวกเด้อพวกหน้าว่ากันไหมเด้อ
อืมค่ะ ค่
งวดหน้าวะ
จะบอกว่านี่เป็นสิ
ะเอาค่ะ งวดหน้าว่ากันใหม่
บอกมาบ่ผิดจักเทื่อเลยล่ะ
ครับ
เจ็ดสิบกว่ามั่วแล้วบอกคน
ป๊าด
ค่ะ
ถือเป็นแถบเป็นตัวเราก็มี
โอ้
โอ้โฮ
ค่ะ คือเล่นในสูตรนี้มาตลอด
นี่ครับผม
เออว่ามันมันเก่าเนี่ยไปเรื่อยๆนะเนี่ยว่าจะเรียกออกมาบอกถึกจะว่าบอกอนา
ป๊าด ออกมาคือโพดแท้ <chuckles>
<laughs>
ถูกมาเจ็ดสิบงวดแล้วนะพ่อเนาะ
ค่ะ
บ่ว่าได้เจ็ดร้อยงวดหรอก
เฮ็ดอยู่ร้อยงวด
อืม
ร้อยงวดแล้ว
แล้ว
ร้อยงวดแล้ว
ค่ะ
บ่ผิดจักเที่ย
อืม
บ่ผิดจักเทื่อ
อือ เป็นสร้างบ่
โอ้
ตาโทษถูกอ่ะ เข้าใจไหมหมดเนี่ย
ครับ โดดข้ามหัว <laughs> เข้าใจแล้ว ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อทองสุขนะครับผม แนวทางเลขหลักกับเลขไม่มาด้วยกันสามารถโยงไปหากันได้นะครับผม ข้ามข้ามไปหากันได้ครับ จากเลขหลักไปหา เลขรองที่พ่อจะเขียนไว้ว่า ไม่มาด้วยกันเอาตัวหลักนั่นแหละครับ มาโยงใส่ตัว ที่ไม่มาด้วยกันนะครับผมตัวเลขอาจจะหลายตัวนะครับ เอฟ ซี ครับก็ใช้วิจารณญาณดูนะครับผมพิจารณาดูเนาะ ครับเผื่อมีโชคมีลาภกับพ่อนะครับผม ครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผมเพราะวันนี้เรามาหาพ่อแต่เช้าเลยนะครับผมเพื่อจะได้ทันเวลานะฮะ แนวทางของพ่อจะเป็นแบบไหนทีนี้เราก็รู้แล้วนะครับเนาะแนวทางของพ่อก็คือว่า ตัวหลักพ่อจะให้ตัวหลักมาแล้วก็ โยง เข้าหากันเหมือนที่พ่อถามผมว่า เคยเดินข้ามรั้วไหมนะครับครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ